พรรคภูมิใจไทยเรา มีประเด็นแถลงข่าวเป็นเรื่องประเด็นของ รัฐธรรมนูญนะคะซึ่งซึ่งเรามีการได้พูดคุยกันใน พรรคของเราเรียบร้อยแล้ว ส่วนในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าท่าทีอย่างไรเดี๋ยวจะให้ท่านกรวีปริศนานามสกุลเป็นเป็นผู้แถลงค่ะ
มีการประชุมของพรรคภูมิใจไทยนะครับและเราก็ได้มีการพูดคุยกันถึงประเด็นเรื่องของการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญมติของทางพรรคภูมิใจไทยนะครับที่เราได้มีการประชุมกันมาเมื่อช่วงบ่ายนี้ก็คือทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเราเห็นด้วยกับเรื่องของการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญแต่วิธีการที่พวกเราอยากจะเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือการทำเดินหน้าไปสู่การทำประชามติซึ่งตอนนี้เนี่ยกฎหมายพรบประชามติฉบับใหม่นะครับก็ได้ผ่านชั้นของสสไปเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ชั้นของสวซึ่งก็คาดว่าอีกไม่นานเนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะใช้ได้เมื่อเดินหน้าไปสู่การทำประชามติ แล้วก็ถามพี่น้องประชาชนว่าเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับจากนั้นเนี่ยก็เดินหน้าไปสู่การแก้มาตราสองร้อยห้าสิบหกซึ่งจะเป็นการเปิดทางให้ มีสสรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ใช้สสรเนี่ย ในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้กับสังคมไทยให้กับประเทศไทยนะครับเพราะเราเชื่อว่าการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญหัวใจสำคัญที่สุดก็คือจำเป็นที่จะต้องได้รับการยอมรับจากผู้คนในสังคมการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะครับโดยผ่านทางสสรเนี่ยก็จะเป็นวิธีการที่ทำให้สังคมเนี่ยเกิดการยอมรับในกติกาในรัฐธรรมนูญที่จะเป็นกติการ่วมกันของสังคมได้อันนี้คือจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยที่เราได้มีการประชุมกันมาเมื่อช่วงบ่ายนี้ครับเราคิดว่าถ้าจะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับมันควรที่จะเป็นการแก้ไขทั้งฉบับโดยที่คนที่จะมาแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยควรที่จะเป็นคนกลางจากจากทุกภาคส่วนมานะครับก็คือในรูปแบบของสสรที่เราเคยทำกันมา จริงๆแล้วเนี่ยจุดยืนของพรรคเนี่ยตั้งแต่สมัยที่แล้วเราได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าการถ้าหากว่าจะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยมันควรที่จะเดินไปสู่การแก้ไขมาตราสองห้าหกแล้วก็ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับยกเว้นการแก้ไขในหมวดหนึ่งแล้วก็หมวดสองไม่เห็นควรที่จะต้องไปแตะต้องตรงนั้นครับ
เว้นหมวดหนึ่งหมวดสองนะครับแก้ทั้งฉบับเรื่องของจริยธรรมไม่ได้เป็นประเด็นอะไรพิเศษกว่าหมวดอื่นสำหรับพรรคภูมิใจไทยครับไม่ได้เป็นเรื่องต้องกังวลเลยครับเราเพียงแสดงจุดยืนของทางพรรค ที่ก็เป็นเหมือนเดิมมาตลอดอยู่แล้วครับในเรื่องนี้